ในนามของพระเดชพระคุณ พระธรรมทัชมุนี หลวงพ่อเจ้าวาดวัดปทุมวนาราม ขออนุโมทนาต่อกุศลเจตนาที่ท่านทานบดีทั้งนั้นได้มาร่วมกันบำเพ็ญกุศลถวายอาหารบิณฑบาต แด่พระภิกษุสามเณรในเช้าวันนี้ เดือนตุลาคมหลังออกพรรษา ก็เป็นเดือนแห่ง หลังมรสุม อาจจะมีทั้งฝนตก อาจจะมีทั้งแดดร้อนแผดเผา แล้วก็อาจจะมีทั้ง ลมหนาวได้พัด โชยลงมาจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เพราะนั้นเดือนตุลาคม จึงเรียกว่าเป็นหลังเป็นเดือนหลังมรสุม หลังออกพรรษาแล้วก็เป็นเทศกาลกฐิน ท่านสาธุชนทั้งหลายก็คงจะได้ทราบ แต่ถึงจะวันเดือนปี จะผ่านพ้นมาอย่างไรมันก็เป็นเรื่องของธรรมชาติอย่างนี้ แต่ส่วนหนึ่งก็คือจิตของเรา ก็เป็นจิตดั้งเดิมของคนนั้นแบบธรรมชาติ ธรรมชาติของจิตนั้นก็คือประภัสสรหรือว่าผ่องใส ที่พระพุทธเจ้าจะตรัสอยู่เสมอว่าประภัสสรมิดังจิตตังภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมชาติของจิตนั้นประภัสสร ประภัสสรก็คือไม่ใช่ว่าปราศจากกิเลสไม่มีกิเลส เพียงแต่ว่ายังไม่มีกิเลสต่างๆมันยังไม่เข้ามา กิเลสนั้นเขาเรียกว่าเป็นอาคันตุกะคือจรมา จิตดั้งเดิมของคนนั้นผ่องใสอยู่แล้ว ท่านก็มักจะเปรียบเหมือนกับผ้าขาว ผ้าสีขาวของเราใช้ใหม่ๆก็ขาวสะอาดสองวันสามวันผ่านไป ฝุ่นบ้างอะไรบ้างเริ่มมาเกาะมันก็เลยจะเริ่มเห็นความคล้ำความต่างของสี เพราะนั้นจิตของคนก็เช่นเดียวกัน อาศัยกิเลสทั้งหลายมีความโลภความโกรธความหลง เข้ามาจรมา ในเมื่อสิ่งเหล่านั้นมันจรมา คนที่มีปัญญาก็รู้เท่าทันพยายามที่จะสลัด กิเลสเหล่านั้นสิ่งเหล่านั้น หรืออาคันตุกกิเลสที่จรมา เหมือนกับเราเป็นเจ้าของบ้านอยู่แล้ว ถ้าผู้มาอยู่อาศัยทำไม่ดี ไม่ทำตามกฎตามระเบียบ ของเจ้าของบ้าน ที่วางเอาไว้ เราก็มีสิทธิ์ที่จะ ไล่เขาออก เพราะฉะนั้นเช่นเดียวกัน ธรรมชาติจิตของคนเรา ดั้งเดิมคือผ่องใสประภัสสร อาศัยเราสั่งสม เอากิเลสที่จรมาจนกระทั่งเขามาอยู่แล้วกลายเป็นว่าเป็นเจ้าเรือน มาอยู่จนเจ้าของบ้านใจดีเกินไป เราตัวเราใจดีเกินไป ไม่หาวิธีการวิธีทางที่จะสลัดสิ่งเหล่านั้นออกมันก็สั่งสมหรือสะสมไปเรื่อยๆแต่ด้วยความที่ จิตที่ว่าผ่องใสนี่แหละ ก็มีวิธีการที่จะฟอกจิตหรือชำระจิต ของเราให้สะอาดตามวิธีการ ให้ทานรักษาศีลและเจริญภาวนา ให้ทาน อย่าลืมว่า เป็นหัวข้อที่ยิ่งใหญ่เป็นหัวข้อที่ใหญ่ ที่พระโพธิสัตว์ทั้งหลายผู้ที่ปรารถนาพุทธภูมิ คือคือปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า ในอนาคต หรือทุกองค์ทุกท่านที่ผ่านมา จะละเลยเรื่องการให้ทานไม่ได้ ถือว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เราทั้งหลาย มักจะได้ยินได้ยินคนเฒ่าคนแก่ หรือฟังเทศ เกี่ยวกับสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ซึ่งมีสาวเท้าสักกะอินทาธิราช เจ้าผู้ครองนคร หรือว่าเป็นผู้เจ้าผู้ครองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แล้วก็มี บริษัทบริวารที่สำคัญ สี่ท่านด้วยกัน นางสุชาดา นางสุธรรมมา นางสุนันทา นางสุจิตรา ชื่อเหล่านี้ แม้ว่าเรื่องราวตำนานจะผ่านมาเป็นพันๆปีพันสองพันสามพันปีคู่กับโลกเราแล้ว แต่ชื่อของท่านเหล่านั้น ก็ยังปรากฏอยู่ และบางที่บางแห่งยังนำเอาชื่อของท่านเหล่านั้นไปใช้ นำเอาไปใช้ อย่างสวนสุนันทาอย่างนี้ สุนันทา เพราะนั้น คือสิ่งต่างๆคือท่านทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยล้วนให้ทาน ล้วนให้ทานเป็นเบื้องต้น กว่าจะได้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ให้ทานสละ แบ่งปันกำจัดความตระหนี่ของเราออกไป ศาลาก็ศาลาสุธรรมมา สะหรือสวนสวนสุนันทา นางสุจิตราอะไรเนี่ยไล่ไปแล้วก็นอกจากนางสุชาดาเท่านั้นที่ ถือว่าเป็นผู้มีสิทธิพิเศษ เพราะนั้นที่ได้เล่ามาที่ได้ ดำเนินเรื่องมาเหล่านี้ก็คือเพื่อจะชี้ให้เห็นว่าการให้ทานนั้น ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่มหาศาล แม้กระทั่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยก่อนที่จะได้ตรัสรู้ ที่เราได้กราบได้ไหว้เป็นเจ้าของพุทธศาสนาเป็นศาสดาเอกในโลก พระองค์ก็บำเพ็ญทานบารมีเป็นชาติสุดท้าย ดังที่ได้ตรัสกับกัณหาชาลี พระราชโอรสพระราชธิดา ตอนที่ชูชกมาขอ ไปเป็นคนรับใช้ ให้กับภรรยาสาวสวย ตามคำบอกของภรรยา สองกุมารก็หลบลงไป ในสระซ่อนตัว แต่ด้วยความที่พระโพธิสัตว์ พระองค์บำเพ็ญมาบารมีมา ไม่ได้ใช้กำลัง ไม่ได้ใช้ความเป็นพ่อของเด็ก ไม่ได้ใช้ความเป็นกษัตริย์ แต่ใช้คุณธรรมภายในที่อยู่ในจิตใจ ใช้ใช้คารมหรือว่าใช้คำพูด ที่เสียดแทงทิ่มแทงชักชวนให้พระราชโอรสพระราชธิดาทั้งสองนี้มา ช่วยเป็นคนช่วย เป็นกองหนุน ถ้าไม่มีหน่อเนื้อ ของสองกษัตริย์แล้ว มหาปณิธานที่แน่วแน่ที่จะปรารถนาเป็นพระพุทธภูมินั้นจะไม่สำเร็จ จะไม่สำเร็จ เพราะนั้นบารมีหรือว่าการบำเพ็ญบารมี สั่งสมบารมีต่างๆเราต้องอาศัยกองหนุน คือฝ่ายสนับสนุน คนใกล้ชิดบริวารเราคนใกล้ชิดกับเรา ครอบครัวเรา ครูบาอาจารย์ของเรา คอยสนับสนุน เพราะว่าฝ่ายห้ามฝ่ายค้านนั้นมีอยู่ประจำทุกคน อย่างน้อยๆก็คือจิตที่ประกอบด้วยความตระหนี่มันจะมาคัดค้าน มาทำอะไรทำทำไมเพื่ออะไร ก็จะได้ข้าว มาใส่บาตร มาถวายพระเณรต้องตื่นเช้าขนาดไหน เห็นบางท่านต้องทำเอง ไม่สนิทใจ จะไปจับจ่ายสั่งร้านแล้วไม่สนิทใจตัวเรา กลัวจะไม่สะอาดพอกลัวจะไม่ประณีตพอ ก็ลงมือทำทำทั้งสองทำด้วยมือของเราทั้งสองข้าง พระเจ้าหรือว่าเป็นคำบาลีถึงบอกว่าสหัตถา ให้ทานด้วยมือทั้งสอง ให้ทานด้วยมือทั้งสอง ก็คือจัดเตรียมมือซ้ายมือขวาเราเนี่ย คิดว่าสิ่งที่เราทำนั้นประณีต ดีที่สุดสำหรับ ในแต่ละครั้งแล้ว มันก็จะลงใจหรือปรงใจ ถึงจะนำทานเหล่านั้นมาถวายได้ ทุกครั้งที่สังเกตดูท่านทานบดีทั้งหลายที่มาก็เป็นอย่างนี้ บางท่านเพื่อความสะดวกสบายเวลาทำมาหากินก็มากอยู่แล้วจะต้องตื่นแต่เช้ามืดเตรียมอีก ภาระหน้าที่ของแต่ละคนนี้แตกต่างกัน แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ในความแตกต่างกันก็มีความเหมือน ที่มีความเหมือนความคล้าย ก็คือท่านทั้งหลายต้องการบุญ และยังนำบุญในส่วนนี้ไปอุทิศเป็นกัลปนาผล มอบให้ คนที่เรารัก ส่งให้ อุทิศให้ ดังนั้นการให้ทานบางท่านก็ฝากมา หลายๆท่านก็สงสัยว่าฝากมาแล้วจะได้บุญหรือเปล่า อันนี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่า เจตนาเบื้องต้นเราตั้งใจอย่างไร บุญนั้นสำเร็จกับบุคคลนั้นแล้ว เหมือนอย่างท่านเศรษฐีท่านหนึ่ง ทำบุญทำกุฏิทำศาลาถวายพระพุทธเจ้า ทำศาลายังไม่เสร็จแค่คิดแล้วก็หาช่างคนออกแบบเขากำลังทำศาลาสร้างศาลาถวาย ศาลาอันเป็นทิพย์ศาลาทิพย์นี้ไปผุดรออยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้วทั้งๆที่ยังไม่ตายนะยังไม่เจ้าของศาลาเนี่ยยังไม่ได้ถวายยังไม่ตาย ยังอยู่ในโลกมนุษย์ ยังไปสั่งของวัสดุอุปกรณ์มาสร้างศาลาไปดูแลเช้าเย็นให้กำลังใจนายช่าง แต่ศาลาทิพย์เนี่ยไปผุดรออยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้ว เพราะในสมัยหนึ่ง วันหนึ่งพระ มหาโมคคัลลานเถระ ว่างเว้นจากภารกิจแล้วท่านก็ ขึ้นไปเยี่ยมบนสวรรค์ไปเยี่ยมสวรรค์ไปชมสวรรค์ จะได้นำเรื่องราวต่างๆมาสอนมาเทศ มาสอนให้ชาวบ้านฟัง ทุกครั้งก็ผ่านไปผ่านมา ไม่เห็น ศาลา ไม่เห็นคฤหาสน์ ในทางที่ผ่านแต่วันนั้นเนี่ยไปพบเขา ศาลาหลังใหญ่ ประกอบด้วยเครื่องประดับต่างๆมากมายล้วนเป็นทองคำ กระดิ่ง ก็เป็นทองคำ ช่อฟ้าใบลากาคันถวยหางหงส์นี้ประดับด้วยทองคำทั้งนั้น เหลืองอร่ามสะอาดสะอ้านมีคนดูแล เรียกว่าควรแก่การเข้าไปทัศนาเข้าไปนั่ง ท่านก็เลยเรียกคนหรือเทพเทวดาที่ดูแลนั่นแหละว่าเอ๊ะวิมานนี้ของใคร ทำไมเราผ่านไปผ่านมาทุกๆวันแล้วไม่เห็น เทพบุตรเทพธิดาผู้ดูแลศาลาหลังนั้นก็ฝากว่าพระคุณเจ้า เมื่อพระคุณเจ้ากลับไปสู่โลกมนุษย์ ขอจงไปบอกท่านเศรษฐีคนนี้ซึ่งเป็นเจ้าของศาลาหลังนี้นะ ให้รีบมา ให้รีบมาอยู่ เพราะว่าพวกโยมนี่รอ อยากจะเห็นหน้าเจ้าของศาลาหลังนี้ จนใจจะขาดแล้ว ตั้งตารอคอยผ่านวันเดือนปีรอแต่ละวันว่าเอ๊ะเมื่อไหร่เจ้าของศาลาหลังนี้จะมาสักทีจะให้เราได้ดูแลปฏิบัติรับใช้เราจะได้บุญด้วย ขอพระคุณเจ้าจงไปฝากฝากขอขอฝากพระคุณเจ้าไปบอก ท่านเศรษฐีเจ้าของศาลาหลังนี้เนี่ย คือพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านคือให้รีบตาย แล้วจะได้มาอยู่ นี่แหละเป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นว่าขนาดว่ายังไม่ตาย เราทำบุญ บางท่านกัลยาณมิตรของเราฝาก ผลไม้บ้างข้าวบ้าง ข้าวปลาอาหารมาทำบุญตักบาตร เราในฐานะผู้นำมายิ่งได้บุญสองเท่าสองต่อ นำบุญอันเลิศประเสริฐของเขามา และให้มโนรสความตั้งใจของเขานั้นได้สำเร็จด้วยการถวายพระภิกษุสามเณร เราเนี่ยได้ยินได้บุญคูณสองเลย ผู้ฝากมาได้บุญหนึ่งเท่าเราได้บุญสองเท่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งโดยเฉพาะถ้าท่านทั้งหลายฐานบดีหลายๆท่านที่ทำเองหุงข้าวเอง จัดแต่งอย่างประณีตสวยงาม สิ่งที่สวยๆงามๆเป็นระเบียบเรียบร้อยนั่น มันแสดงออกมาจากจิตใจ ที่เราสั่งสมบุญเข้าไปโดยอัตโนมัติแบบไม่รู้เรื่อง นิสัยจริตเราได้ฝึกฝนมาตามแนวทางบุญมันก็จะส่งผลออกมา ให้สิ่งที่เราทำภายนอกมันเป็นประจักษ์เป็นรูปธรรม ให้คนได้ เห็นเป็นประจักษ์พยาน เราไม่ได้มาประกวดไม่ได้มาแข่งขัน กันและกัน แต่มาแข่งขันกันทำบุญเพื่อสละ มัจฉริยะคือความตระหนี่ที่อยู่ภายใน มันก็จะเป็นบุญกุศลมหาศาล เพราะนั้นเนื้อสำคัญก็คือใจจิตของเรา จิตของเรา และการการให้ทานดังกล่าวว่า พระมหาเวสสันดรโพธิสัตว์ ต้องพูดปลอบประเล้าประโลมบอกประเล้าประโลมบอกเหตุผลให้ พระราชกุมารทั้งสองพระองค์ ได้ยินยอม ยอมรับโดยเหตุผลว่าที่พ่อทำอย่างนี้ ลูกนั้นเป็นผู้ที่มีส่วนช่วยเหลืออย่างมาก ถ้าขาดลูกทั้งสองแล้ว ที่จะคอยสนับสนุนปณิธานอันแน่วแน่ของพ่อแล้ว มโนรส ความปรารถนาเป็นพุทธภูมิของพ่อ คงจะสิ้นสุดในวันนี้ เป็นศูนย์ที่บำเพ็ญบารมีมาทั้งหมดจะติดลบเลย เพราะนั้นจะได้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตหรือไม่นั้นอยู่ที่ลูกทั้งสอง ดังนั้นสองหน่อเนื้อกุมารจึงได้ขึ้นมาจากสระ ด้วยความเต็มใจยอมรับ ขอขมาลาโทษ ผู้เป็นพ่อว่าไม่ได้รู้ ปณิธานที่แน่วแน่ของพ่อขนาดนั้น นึกว่าพ่อ เสด็จพ่อนี่ ให้เราเป็นคนให้ลูกเป็นคนรับใช้คนอื่นเพราะว่าไม่ชอบลูกแล้วเกลียดชังลูกแล้ว แต่เมื่อได้รู้ ว่าเสด็จพ่อ ได้ตั้งใจปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า ก็พลอยชื่นชมอนุโมทนา เช่นเดียวกับท่านทั้งหลายที่มาเนี่ย พอคนรอบข้างคนที่เรารัก ได้รู้ว่าเรามาบำเพ็ญบุญเรามาให้ทานเพื่อต้องการบุญกุศลจริงๆท่านเหล่านั้นก็พลอยชื่นชมอนุโมทนา ไม่ห้ามปรามไม่คัดค้าน ยังคอยสนับสนับสนุนซะอีก เพราะฉะนั้นแรงสนับสนุนนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งในการบำเพ็ญบารมี ด้วยการให้ทานรักษาศีลและเจริญภาวนา แต่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือใจของเราหรือจิตของเรา ว่าความตั้งใจ มโนรส ปณิธาน อันแน่วแน่ของเราของใจเรานั้นยังแน่วแน่หรือเปล่า หรือว่าเอ็นซ้ายเอ็นขวา ยังนิ่งดิ่งเหมือนกับเสาศาลาพระราชศรัทธาไหม ผ่านพ้นมาเป็นสิบสิบปียังยืนตระหง่าน รองรับ อุปกรณ์ข้างบนทั้งจั่วทั้งคานอะไรต่างๆไว้แน่นหนาถาวรอยู่ในขณะนี้ จิตของเรายังมั่นคง ขนาดนั้นไม่หรือว่าเอ็นเอียง เหมือนไม้หลักปักโคลน เพราะนั้นเราต้องทบทวนจิตของเราให้แน่วแน่ ตั้งแต่วันนั้นกับวันนี้ที่เราเข้ามา ตัดสินใจมาประพฤติปฏิบัติธรรมบำเพ็ญทานศีลภาวนา จนกระทั่งบัดนี้แหละยังเหมือนเดิมไหม ท้ายที่สุดนี้ในนามของพระเดชพระคุณพระธรรมทัชมุนี ขอตั้งกัลยาณจิตอ้างอิงกับคุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ และบุญกุศลหรือบุญบารมีของบุรพาจารย์แห่งวัดปทุมวนารามทุกๆองค์ บุญบารมีเมตตาบารมีของหลวงพ่อพระเสริมพระแสนพระสาย พระประธานทั้งสามองค์ ที่พวกเราเคารพนับถือบูชาท่านในยามที่ทุกข์ร้อน ขอจงปกปักรักษาทานบดีสาธุชนทั้งนั้นที่ได้มาร่วมงานบำเพ็ญกุศล ตักบาตรหรือถวายอาหารบิณฑบาตในเช้าวันนี้ และขอจงดลบันดาลประทานพรให้สาธุชนทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญ ความรุ่งเรืองในหน้าที่การงานและเจริญด้วยจตุรพิธพรบวรชัยสี่ประการคือ อายุ วรรณะ สุขะพละทุกๆท่านเทอญ